ท่านผู้มีปัญญา เนื่องด้วยกาลเวลาช่างไร้เยื่อใย อีกไม่นาน ชาติสมมุติหรือชาติในปัจจุบันนี้กำลังจะผ่านพ้นไปในไม่ช้า ฉะนั้น จงอย่าได้ดำรงตนเป็นผู้ประมาท อย่างเด็ดขาด ครั้นเมื่อ ต่างก็ได้รับการชี้ธรรมเปิดปัญญาฉับพลันหรือที่เรียกว่า ได้รับหนึ่งนิ้วชี้ธรรมจากพระผู้รู้แจ้งแห่งยุคแล้วมิใช่หรือ ฉะนั้น จำต้องเร่งค้นหา จิตเดิมแท้แห่งตนให้เจออันคือ ธรรมญาณเดิมแห่งชาวโลก ที่มีความว่างเปล่าเทียบเท่า ความว่างเปล่าแห่งจักรวาลอันมิอาจประมาณได้ ด้วยความว่างเปล่าที่กล่าวมา เป็นความว่างแท้อันบริสุทธิ์ที่ไร้รูปลักษณ์ อุปมา ดั่งอากาศที่ล่องลอยไปมาโดยมิได้แตกต่างกันเลยฉะนั้น เช่นนี้จึงกล่าวได้ว่า มีความกลมกลืนเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติหรือจักรวาลที่มิสามารถแยกออกจากกันได้ หากแต่ มีพุทธานุภาพแห่งการรู้แจ้งอันยิ่งใหญ่ ที่มีพร้อมอยู่ในตน อันเป็นตนจริงแต่เดิมมา เช่นนี้จึงกล่าวได้ว่าใจเดิมแห่งตนก็คือพุทธะ จึงมิผิดเลยหากจะกล่าวว่าเวไนยแท้ที่จริงก็คือพุทธะ ที่ยังลุ่มหลงมืดบอดอยู่ หากแต่พุทธะนั้นเล่า ก็คือเวไนย ที่ตื่นแจ้งแล้วจากความลุ่มหลงมัวเมาจากรูปลักษณ์อันจอมปลอมทั้งปวง มิใช่หรือ ว่าด้วยเหตุผลที่ได้กล่าวมาข้างต้นว่าการตื่นแจ้งในธรรมญาณเดิมแห่งตนหรือจิตเดิมแท้นั้น มีความสำคัญไฉน เพราะ ไม่เพียงแต่ตนเองบำเพ็ญได้ง่ายแล้ว เนื่องด้วยเพราะ หลักธรรมอันตื่นแจ้งทั้งปวงแห่งพระพุทธนั้นก็ล้วนอยู่ณความแยบยลแห่งความว่างจริงณตรงจุดหนึ่งนั้นหรือที่เรียกว่าจุดญาณทวารมิใช่หรือ ยามใด ที่ธรรมญาณเดิมแห่งตนหลงทางครานั้นเองก็ด้วยธรรมญาณเดิมแห่งตนนี้แหละ ก็จะโปรดตัวเองอย่างเป็นธรรมชาติ เสมือนรู้หน้าที่ของตัวเองว่าจะต้องปฏิบัติอย่างไร จึงเป็นหนึ่งเดียวกับดวงจิตแห่งปวงพระพุทธได้ ดังพระพุทธ มักกล่าวอยู่เสมอว่า ยามเมื่อธรรมญาณหลงทางก็มีแต่ธรรมญาณแห่งตนเท่านั้นที่จะโปรดตัวเองได้ ส่วนคนอื่น เป็นเพียงผู้ชี้แนวทางให้เท่านั้น ไม่เพียงเท่านี้ ครั้นผลจากการแจ่มแจ้งจริงในธรรมญาณของเรา ยังสามารถที่จะกล่อมเกลาผู้คน ที่ยังไม่ตื่นแจ้งจริงได้อย่างมากมาย ดุจพระพุทธในอดีตที่ปฏิบัติสืบทอดกันมาอย่างมิขาดสาย ยังผลให้ ท่านเหล่านั้นฟังธรรมได้อย่างกระจ่างแจ้งขึ้นมากกว่าที่เป็น จนในที่สุด นำพาให้ท่านเหล่านั้นได้ตื่นแจ้งธรรมญาณโดยทั่วถึงกัน เพื่อเป้าหมายสูงสุดแห่งการหลุดพ้นอย่างถาวรที่เรียกว่าพระนิพพานนั่นเองรู้ไหม?